ฝันว่าไฟไหม้มักสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต อาจเป็นเรื่องดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับรายละเอียดของความฝัน โดยทั่วไปหมายถึง ความร้อนแรง ความกดดัน หรือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต เช่น การงานการเงิน หรือความสัมพันธ์คำทำนายฝันและความหมายหนึ่ง ฝันว่าไฟไหม้บ้านตัวเองบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในครอบครัว หรือมีโชคลาภเรื่องการเงิน2ฝันว่าไฟไหม้แต่ดับได้อุปสรรคที่เผชิญอยู่ จะสามารถแก้ไขได้3ฝันว่าไฟไหม้สิ่งของหรือรถระวังเรื่องการเงิน หรือทรัพย์สินเสียหาย4ฝันว่าไฟไหม้ป่า อาจได้เดินทางไกล หรือมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงาน5ฝันว่าไฟไหม้แล้วมีควันเยอะระวังเรื่องข่าวลือ หรือปัญหาจากคนรอบข้าง เลขเด็ดจากฝันเห็นไฟไหม้ เลขเด่น 4 9 เลขรอง 07 44 49 94 447 449 หากฝันแบบนี้บ่อยๆอาจหมายถึง จิตใต้สำนึกกำลังเตือนให้เตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต